เอเรียนั้นได้ตื่นขึ้นมาทำอาหารแต่เช้าตรู่เอาอกเอาใจเอเรียวมาแต่เช้า อยากจะขอร้องให้ช่วยสอนการเล่นกับเวทมนต์ถ้าได้สิจ้าเมียจ๋าแม่งก็ได้ชิมฝีมือน้องเขาไปทิ้งอ้ามมาย่อยอ่ะ อร่อยจังฮูอร่อยก็เฮียละแค่ไข่ดาวโง่ๆกับแฮมธรรมดา ไอเรียวมานั้นอยากฝึกเวทมนต์โจมตีเดี๋ยวกระผมสอนให้เองขอรับตัดมาที่หุบเขามะละกาไอเรียวมาก็ได้มาสอนเอเรียฝึกเล่นกับเวทมนต์แต่ว่าเวทที่น้องเอเรียถนัดก็คือเวทไฟกับน้ำแข็งซึ่งมันฝึกยากเหี้ยๆถ้าพวกเวทน้ำแข็งก็ต้องฝึกแกะสลักอะไรเงี้ยแต่ถ้าเวทไฟแล้วก็แม่งก็ได้ร่ายเวทหลุมดำและใช้เวทไฟเย็นตามงานลอยกระทงโชว์เข้าไปทิ้งว้าวสวยงาดเลยหรือว่าจะลองใช้เวทน้ำพวกมึงแหกตาดูให้ดีๆนะไอเรียวมาก็ได้สร้างฟองน้ำบางๆออกมาแม่งพ่นฟองสบู่ออกมาลอยเต็มฟ้าบานเช็ดเลยมันก็ได้บอกเคล็ดลับว่าให้เพิ่มความเหนียวหนืดเข้าไปในน้ำน้องเอเรียก็ได้ลองใช้ skill bubbly water พ่นฟองออกไปปุ๋ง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 แต่ว่าฟองน้องเขาแตกเช็ดเลยของไอเรียวม้ามันสักเก้ายอดอยู่ยงคงกระพันมันก็เลยบอกให้น้องเขานึกถึงน้ำเหนียวเหนียวขุ่นๆของไอ้ Slime พ่นใยผสมผสานเข้าไปน้องเอเรียแม่งนึกสมือแฉะเช็ดเลยพ่นฟองสบู่ออกไปถ้าไม่แตกแล้วเว้ยไอเรียวมาก็ได้โชว์เหนือเสกลูกใหญ่ออกมาตีเป็นลูกวอลเล่ชายหาดเลยมึงมันก็ได้ทำเท่โชว์เหนือเมียเข้าไปอีกขั้นอัดน้ำใส่ฟองสบู่เข้าไป แม่งก็ปั้นเป็นปลาตะเพียนแหวกว่ายแกะสลักเก็บรายละเอียดซะสวยเชียวนะมึงหลังจากนั้นน้องเอเรียก็ได้ฝึกเล่นกับเวทมนต์ไปไอ้คามินก็ได้มาสอนเวทโจมตีโดยเริ่มจากเวทไฟ พอถึงตาเอเรียวม้าแม่งก็เสกธนูไฟยิงออกไปจะต้องเหนือกว่าเขาหน่อยนึงอ่ะมันก็ได้สอนเวทน้ำเวทหินเวทน้ำแข็งและเวทป้องกันกำแพงไฟโล่น้ำกับโล่น้ำแข็งไอ้คามินแม่งสอนจนไม่มีอะไรจะสอนละก็มึงอะเสือก OP เกินเซบาสก็เลยเข้ามากะจะสอนเวทมนต์มิติให้มึงเคยเรียนเวทมนต์มิติมาบ้างหรือเปล่าข้าใช้เวท teleport ได้ขอรับแม่งก็โชว์ให้เขาดูเลยหายวอบเว็บวอบเว็บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บมันก็เลยสอนเอเรียวมาใช้เวท warp ให้นึกถึงภาพของที่ที่อยากจะไปก็จะสามารถไปได้ตามจำนวนพลังเวทที่มีอยู่ไอเรียวมาแม่งก็ warp ปุ๊บไปโผล่พรวดที่ต้นไม้แม่งกูนึกว่ากำลังดูหนังเรื่องจัมเปอร์ไอเซบาสก็ได้มาสอน skill Dimension Home ที่เป็น skill ขั้นอัปเกรดของ skill Item Box Dimension Home นั้นจะมีอากาศอยู่ข้างในทำให้เก็บพวกสิ่งมีชีวิตไว้ในนั้นได้แม่งกูจะมีที่ให้พวก Slime ลูกรักกูอยู่แล้วโว้ยตัดมาตอนเย็นเหงื่อตกหอบแดกเลยมึงไหนลองอีกทีงี้
ディメンション方面。
ยินดีด้วยนะขอรับเป็นเวทมนต์ที่สมบูรณ์แบบเหี้ยๆตัดมาที่เช้าของอีกวัน พวกเอเรียวมะมุ่งหน้าไปที่เมืองร้างฝั่งปีกเหนือของเมือง เพื่อไปฝึกการต่อสู้กับเหล่าสัตว์ประหลาด พอพวกมันมาถึงเหมืองเอเรียวมะก็เปิด Dimension Home ขนเอาพวก slime ออกมาเบิกบานเช็ดเลย พวกไอ้ลุงฮิวส์ก็ได้พายสองตัวนี้เข้าไปในเหมือง ส่วนพวกไอ้ไลฮาร์ดนั้นต้องแยกไปอีกทางเพื่อดูพวกสัตว์ประหลาดว่ามันมีเยอะแค่ไหน จะได้ออกระดับ quest ไปที่กิลด์นักผจญภัยถูก พวกเอเรียวมะก็ได้เดินเข้ามาในเหมือง ที่นี่เป็นเหมืองร้างอาจจะมีพวก monster เข้ามาทำรังหรือสร้างกับดักเอาไว้ อย่าเสือกทะลึ่งเดินนำหน้าพวกข้านะโว้ยทันใดนั้นเองก็ได้มีไอ้ตั๊กกะแตนตำข้าวโผล่ออกมา มันเป็นสายพันธุ์ที่ปั๊มลูกได้เร็วเหี้ยๆถ้าเห็นมันตัวหนึ่งก็ให้ตีไปเลยว่าพวกแม่งมีกันเป็นร้อย มันก็กะจะให้เอเรียจัดการ ระวังแขนดาบที่ไวเหี้ยๆของมันไว้ด้วยล่ะ แล้วก็ห้ามใช้เวทไฟนะจ๊ะ เพราะในถ้ำนี้ไม่มีที่ให้ควันลอยออก ไม่งั้นพวกเราจะสำลักควันตายหาคาที่กันยกตี้แน่ๆ เอเรียก็ได้ใช้เวทธนูน้ำแข็ง ถ้ายิงเขาไม่โดน แม่งก็ได้ยิงไปอีกดอก พุ่งทิ่มคอหอยแตกตายหาคาที่ไปเลย พวก slime ถังหญ้ารีบพุ่งเข้าไปแดกเขาเลย ของย่อยของย่อย ต่อไปก็ตาไอเรียวมะ แม่งมากัน4ตัว ไอเรียวมะแม่งพุ่งเข้าไปชักมีดสั้นออกมา เสริมความแข็งแกร่งกายภาพ วิ่งเข้าไปเสียบม้ามประเคนส้นตีนเข้าไป แม่งก็พุ่งเหลาเข้าไปฟันเข้าหัวขาดหันไปฟันแขนอีกตัวขาดสองข้าง ทิ่มหน้าแหกตายหาคาที่ ลุงฮิวส์ก็ได้สอนเอเรียว่าพวก monster ประเภทแมลงนั้นตายยาก จะต้องกระทืบให้แน่ใจว่าพวกมันตายหาคาตีน หลังจากนั้นพวกมันก็พาสองตัวนี้ไปฝึกฆ่าตั๊กแตนยงยงเป็นร้อย และก็กำลังจะกลับแต่ทันใดนั้นเองอะไรแวบๆวะน่ะเฮ้ยนั่นมัน metal slime นี่นะ ถ้าเขาจะเอา พ่นน้ำแข็งปิดทางเขาไปทิ้งเอเรียก็ได้วิ่งมาอุ้มน้องเขา เอาไปให้เอเรียวมะเป็นการตอบแทนที่ช่วยสอนการเล่นกับเวทมนต์ให้ไอเรียวมะฮะดีใจใหญ่เลย ตัดมาที่หน้าเหมือง พวกเอไรฮาร์ดนั้นไปเจอกับฝูงค้างคาวเป็นแสนตัวเลยมึง พวก slime พิษแม่งเอาไม้หน้าสามไล่ฟาดกันไอเรียวมะแม่งยืนลูบน้องเขาใหญ่เลยลูบจนหวยจะออกอยู่ละมันก็กะจะหาเหล็กมาให้น้องเขากินก็เลยคิดว่าแถวๆนี้เคยเป็นเหมืองก็น่าจะมีพวกเศษเหล็กเศษแร่เหลืออยู่ แม่งก็ได้วาดวงแหวนเวทเล่นแร่แปรธาตุแยกดินแยกออกซิเจนออก จนเหลือแท่งเหล็กเงาวิงวิงเลย พวกมันก็ตกตะลึงลิงโกอีโตปั๊มที่เอเรียวมาใช้วิชาเล่นแร่แปรธาตุกันใหญ่ตาแก่ก็เลยเดินมาบอกว่าเพิ่งนึกออก มีอยู่คนหนึ่งที่ข้าอยากแนะนำให้เจ้ารู้จัก มันก็ได้พาเขามาที่บริษัทแลกเปลี่ยนมอร์แกนแม่งเสกเหล็กออกมาให้เขาดู ไอ้ตาลุงยืนอึ้งเลยว่ามึงสร้างของพวกนี้ขึ้นมาได้ยังไงกันวะโคตรจะเจ๋งเลย ตาลุงแม่งก็กะจะเอาไปขายให้ แต่ขอเก็บเรื่องที่กับผมเป็นคนสร้างไว้เป็นความลับนะขอรับ และเรื่องกำไรจากการขายก็ต้องยกให้ไอเรียวมะมันนาไอเรียวมะแม่งดีใจใหญ่เจอแต่คนดีๆโลกสวยสดใสเหลือเกินกู ไอโลแกนก็เรียกพวกนักผจญภัยมาประชุม ว่าไอพวกนักการเมืองที่คอร์รัปชันถูกตำรวจรวบเข้าคุกเสร็จละ และงานต่อไปที่ข้าจะมอบหมายให้พวกแกก็คือ การไปกำจัด monster ทั้งหมดในเมืองร้างซะ และตอนที่ 5 ก็ได้ตัดจบลงตรงนี้ครับ ไอ้ slime สามสีแม่งหยอดสีน้ำ เมทัล Slime นั้นทนมือทนตีนแข็งแกร่งดุจหินผา การโจมตีกายภาพทำอะไรมันไม่ได้หรอกข้าก็เลยอยากลองทดสอบว่าพวกพิษจะทำอะไรมันได้เปล่า แต่กูก็ไม่ได้กะจะให้มันแดกหรอกนะ แค่ดูปฏิกิริยาว่าเวลาอยู่ใกล้ๆแล้วมันจะรุกลี้ลุกลนนะเปล่า เริ่มด้วย Slime พิษ นิ่งเลยมึง งั้นก็เมือกเหนียว เงียบกริบงั้นเจอน้ำกรดเข้าไป สั่นดุกดิกดุกดิกดุกดิกใหญ่เลยมึง แม่งก็ได้อุ้มน้องเขามาโอโอไปโอมาเอ้า นิ่มใช่เลยทันใดนั้นเองพวกนักผจญภัยมาตะโกนเรียกไอเรียวมะ แม่งเปิดโกดังเก็บของโยนพวก Slime เข้าไปเก็บอย่างไว ตัดมาที่หน้าเหมือง แม่งมาตั้งเวทียังกะจะประกวดธิดาช้าง ในถ้ำนี้จะมีตั๊กแตนโยงโยงกับค้างคาวเขี้ยวดาบ และก็มีหนูแฮมทาโร่ปะปนอยู่บ้าง ถึงพวกมันจะเป็น monster ที่อ่อนด้อย แต่ว่าพวกมันนั้นมีกันเป็นแสนตัว อย่าประมาทเลินเล่อเด็ดขาดเลยไอ้พวกโง่พวกมันก็ได้เดินเข้ามาในถ้ำหลังจากทำภารกิจขัดบ่อขี้สะอาดวับเลยไอเรียวมานั้นได้เลื่อนขึ้นเป็น rank F แต่ถ้าพวกเราฆ่าล้างบาง monster ในถ้ำนี่หมดละก็ มึงจะต้องขึ้นเป็น rank E แน่นอน เจ๊หูแมวก็ได้ถามไอเรียวมาว่ามี Slime ทั้งหมดกี่ตัว Slime น้ำเมือกเหนียว 728 ตัว Slime พิษ 323 ตัว Slime กรด 211 ตัว Slime ถังยะ 3,033 ตัว Slime แม่บ้าน 11 ตัว Slime รักษา 2 ตัว Slime เหล็ก 1 ตัว แล้วก็ Slime ธรรมดาอีก 1 ตัว ทั้งหมดไม่มากไม่น้อยหรอกโว้ย 4,310 ตัวเอง แม่งเยอะชิบหาย แล้วมึงใช้อาวุธแบบไหนเหรอ ก็ใช้ธนูบ้าง มีดบ้าง มือบ้าง หรือจะใช้เวทก็ยังได้สบายหรือ เจ๊หูหมาก็เลยกะจะฝากให้เรียวมาใช้เวทโจมตีพวก monster ที่บินได้ เพราะว่าพวกเผ่าครึ่งสัตว์จะมีพลังเวทที่น้อยมากๆทันใดนั้นเองก็ได้เดินมาเจอกับไอ้ตั๊กแตนโยงโยงปะพวกเราเล่นแม่งเลย พวกตั๊กแตนตายหาคาที่ พวกมันก็กำลังจะไปกันต่อ แต่อาเจ๊หูหมาสัมผัสได้ถึงค้างคาวนับแสนที่เกาะฝ้าเพดานถ้ำอยู่ที่ห้องข้างหน้า ต้องหาทางจัดการพวกมันในรวดเดียวให้หมดอาคิกออกแงะเดี๋ยวกระผมขอลองอะไรหน่อยได้เปล่า เพราะว่าถ้าสำเร็จพวกมันก็จะตายหาคาที่กันทั้งหมด มันก็คือเวทระเบิดเสียง ไอเรียวมาก็ได้กางเขตแดนกั้นเสียงเอาไว้ และก็ได้ยิงเวทระเบิดเสียงอัดยัดเข้ารูถ้ำห้องข้างหน้าเลย แม่งเดินมา พวกค้างคาวตายหาคาที่กันเป็นเบื่อ อย่าจับไปต้มกินกันละพวกมึง เดี๋ยวติดโควิดตายหากันพอดี ไอเรียวมาก็สั่งให้ Slime น้ำเมือกขยายร่างเป็นโคตรพ่อโคตรแม่ Slime และก็ได้สั่งให้แตกตัวไปไล่แดกพวกศพค้างคาวติดโควิดตายหากันทั้งฝูงแน่มึง พอถึงตอนเที่ยง พวกมันก็ได้ออกมาพักกัน เกิดเรื่องอะไรบางอย่าง เพราะในส่วนที่ลึกสุดของเหมือง ได้มีปาร์ตี้หนึ่งไปเจอกับพวกกอบลิน พวกมันน่าจะมีกันประมาณ 500 ตัว ไอ้โลแกนจึงต้องวางแผนปฏิบัติการปราบปรามพวกกอบลิน พวกมันนั้นสร้างหมู่บ้านอยู่ในส่วนลึกของเหมือง เราจะต้องส่งนักผจญภัยไปปิดทางหนีของพวกมัน และบี้ให้ตายหาคารัง เริ่มปฏิบัติการลับได้ ยเจ๊หูแมวกับเจ๊ต่ายก็ได้เข้ามาจุดพลุฉลองปีใหม่ล่อพวกกอบบินแม่งก็แลบลิ้นปิ้นตา4 คูณ 100วิ่งหน้าตั้งหนีพวกมัน พวกมันที่วิ่งมาก็เจอกับดักหลุมที่เต็มไปด้วยน้ำของ Slime กรดส่วนตัวไหนที่ข้ามมาได้ก็จะโดนธนูอาบยาพิษซัดเข้ากลางกระบาลพวกนักผจญภัยก็เข้าล้อมพวกกอบลินที่เหลือพวกมันน่ะไม่ใช่แค่500แต่มีราวๆ 1,000 ตัวพวกแม่งมีกันเยอะเกินไปลูกธนูข้าหมดเช็ดละกรดของ Slime กรดก็เริ่มย่อยไม่ทันกินน้องหูใต้กับ Slime รักษาก็ได้มาฮิวคนที่นอนแห้งบาดเจ็บอยู่พวกไอ้กอบลินโผล่ออกมากันอีกบานเลยมึงไอ้เรียวมาก็ได้วิ่งมาเปิดโกดังเรียกกองทัพ Slime ออกมากะจะต้านพวกมันเอาไว้ให้พวกแกหนีไปซะข้าจะใช้ระเบิดเสียง
サウンドボム！
พวกไอ้กอบลินยืนหูตาแตกแม่งก็ได้สั่งให้พวก Slime หยิบไม้หน้าสามไปไล่ฟาดไล่หวดเขาใหญ่เลยพ่นพิษอัดหน้าจับพ่นใยมัดแดกไอเรียวมาพุ่งเข้าไปฟันชับเดียวพวกกอบลินตายหาคาที่พวกพี่เมือกก็ไปเก็บลูกธนูมาให้เขาแม่งยิงเข้ากลางกระบาลเลยมึงพวก Slime เนี้ยดีใจกันใหญ่เลยฉะนั้นเอง มีบางอย่างกำลังเดินออกมา มันก็คือโคตรพ่อโคตรแม่กอบลินแม่งกระทืบพื้นใหญ่เลย ไอเรียวมาสั่งให้พวก Slime เข้าไปลุมแดกหัวแม่งเลย ไอโคตรพ่อโคตรแม่กอบลินตายหาคาที่ก่อนจะกลับออกไป ตัวเลอะเทอะเปิดปากมอมแมมกันเฉดเลย มันก็ได้สั่งให้ Slime แม่บ้านไล่แดกคราบทำความสะอาดชุดเขาสง่าวับเลย มึงไปเปิดร้านซักรีดไปไอเรียวมาตัดมาหน้าถ้ำ Slime รักษานั้นอัปเกรดจนใช้เวทรักษาขั้นสูงได้ พวกนักผจญภัยต่างมาขอบคุณเอเรียวมะบัดนี้ภารกิจของพวกเราเสร็จสิ้นละ พวกมึงเตรียมตัวไปรับเงินรางวัลกันได้เลย ในขณะที่กำลังเดินทางกลับไอพีแวนก็สงสัยว่า Slime รักษามันแดกอะไรเป็นอาหาร พวกมันน่ะแดกน้ำและสังเคราะห์แสงยังกับวัชพืช แต่ว่าพวกมันนั้นอ่อนแอและหายากมากๆ การเดินทางในยามค่ำคืน ไอเรียวมานั้นก็ได้ออกมาจะขอขี่ม้าแทน กะจะให้ไอเจฟเข้าไปพักกับพวกสาวหูสัตว์ที่เมาปริ้นนอนพร้อมให้เข้าไปปู้ยี่ปู้ยำขยำนม เฮ้ยไม่เป็นไร เดี๋ยวข้าจัดการเอง แกไปพักผ่อนนอนมุดนมพวกสาวๆในรถเฮ้อไอเรียวมาก็ได้คิดว่าดีจริง ๆ เลยที่ได้มาโลกนี้ มันก็ได้กลับมาเล่าให้พวกไอไลฮาร์ดฟัง ว่ากลัวล่อกอบบินไป 2,000 กว่าตัว เป็นไง เจ๋งอะเปล่า และข้าก็มีเรื่องหนึ่งอยากจะคุยกับทุกคนค่ะคือว่ากระผมจะขอออกจากกลุ่มของพวกมึงไปใช้ชีวิตด้วยตัวเองขอรับ และตอนที่ 6 ก็ได้ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม อย่าลืมติ๊กกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ ลงปุ๊บแจ้งเตือนปั๊บจิ้มเข้ามาดูก่อนชาวบ้านชาวช่องเขาเลย สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไอ้เวน
魂でつながっている。あなたと私は生きて。